สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ HoonVision Podcast รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตในเรื่องข่าวสารการลงทุน รวมถึงภาพรวมตลาดหุ้นไทย แล้ววันนี้เรานั่งอยู่กับพี่เอ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้พี่เอก็ต้องหยิบประเด็นอะไรที่น่าสนใจมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแน่นอน
ใช่ค่ะ ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้าย โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งเนาะ เราก็เลยหยิบยกประเด็นในเรื่องของการเลือกตั้งปี
อืม
หกเก้า ขึ้นมาค่ะ
กับหัวข้อที่ว่า
เลือกตั้งปีหกเก้าเปิดช้อยหน้าชูด
เลือกตั้งปีหกเก้าเปิดช้อยหน้าชู ด <laughs> เป็นไงแค่หัว
<laughs> อ่า ก็น่าสนใจละ
อ่าก็คือช้อยเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
<laughs> โอเค อืม
choice ในเรื่องของแคนดิเดตนายกพรรคเองก็ตามก็ยังมี
ใช่
choice ของการลงทุนด้วย
ใช่
ตัวไหนน่าชูดบ้าง
น่าชูดบ้าง อือฮึค่ะ
ถ้าพรรคไหนได้ไปนะ
อืม
เออน่าสนใจอ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ในเรื่องของประเด็นการลงทุน
<laughs> ค่ะ อือฮึ อือฮึ
มาดูกันหน่อยดีกว่าพี่เอ
แต่ละพรรคเขามีนโยบายอะไรบ้างที่จะมาเรียกคะแนนเสียงให้กับประชาชนในช่วงนี้
ถูกต้องซึ่งจริงๆเนี่ยเอาจริงๆในเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยเรารู้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมันก็ลากยาวว่าเออเนี่ยวันที่แปดกุมภาพันธ์เนี่ยจะมีการเลือกตั้ง
อืม ปลายปีแล้ว อืม เลือกตั้งค่ะ
แรกๆมันดูแผ่วๆเหมือนกันเนาะพี่เอ
แรกๆดูเอาเผาแต่ว่าช่วงที่อาทิตย์ก่อนที่เราจะมาพูดถึงกันเนี่ย
อืมอืม
มันมีการเร่งการหาเสียงหรือว่าการนำเสนอนโยบายกันอย่างเข้มข้นขึ้นมาเลยนะ
อืม ถูกต้องมันดูแบบจริงจังขึ้นดูดูเห็นว่าทุกคนเนี่ยลงพื้นที่ลงสนามจริงเอาจริงเอาจังกับการที่เรียกคะแนนกันมากขึ้นเอาจริงอ่ะส่วนเนี้ยเราเชื่อว่ามันมีโพลที่เรียกว่าเบียดกันขนาดเนี้ยเขาเลยต้องทำกันบ้านหนักกันมากขึ้นด้วย
อ่าฮะ พื้นเออ ใช่ ค่ะ อือฮึอือฮึ
อืม
เราก็เลยเลือกสามพรรคใหญ่ที่มี Impact กับประชาชนมากที่สุดอะนะ
อืม ถูกต้องตามโพลด้วยนะที่เราไปดูมาทำกันบ้านมาเนี่ยสามพรรคใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นพรรคที่เรียกว่าเชื่อเฉือนและยังดูยังใช่เข้าไปดูที่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยมันห่างกันไม่แบบ
อืม ใช่ ค่ะ อือฮึ เชื่อเฉือนเลยใช่ไหม
ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
อ๋อเหรออืม
ซึ่งก็ต้องไปดูว่าเขาจะต้องไปไปไปชิงกันยังไงกันในอนาคตนะนะว่าเออจะไปร่วมมือกันยังไงหรืออะไรเงี้ยต้องไปดูกันในอนาคตทีเนี้ยการการที่เราเลือกมาเนี่ยเราไม่ได้เลือกเพราะความชอบส่วนตัว
อืม ค่ะ ค่ะต้องบอกไว้ก่อนอ่า
เราเลือกจากโพลนะเราเลือกจากโพลแล้วก็
อืม
เราเลือกจากเรียงลำดับเนี่ยเราก็เลือกจากที่กูรูนักนักวิเคราะห์ได้เป็นคนเรียงมาให้ตั้งแต่แรก
กูรู อ่ะฮะ
เราก็เลยหยิบตรงนี้แหละเอามาเล่าให้ฟัง
มาเล่าอืม
ทีนี้เราไปเริ่มจากพรรคแรกกันเลยดีกว่า
พรรคสีส้ม
พรรคประชาชนอืมปชน
ประชาชน อือฮึ ค่ะ
จริงๆเพราะพรรคประชาชนเนี่ยก็จากครั้งที่แล้วเขาก็แลนสไลด์ไปเลยสแครชแลนสไลด์ไปเลยก็แต่รอบนี้ก็ดูเกมของเขาก็ค่อนข้างมีความยากขึ้น
แลนสไลด์ <laughs> ใช่ อืม อืม
เนาะเพราะว่าก็ภูมิใจไทยก็ตีตื้นขึ้นมาค่อนข้างเยอะ
เพื่อไทยก็มีเสน่ห์
ก็มีเสน่ห์มากขึ้นด้วยรวมถึง
อ่า ค่ะ
รอบนี้เขาก็มีการขุดนโยบายที่เขาเคยประสบความสำเร็จในการหาเสียงครั้งที่แล้ว
อือฮึ มา
มา
นำเสนอในรอบนี้เหมือนกัน
ถูกต้อง
เออโดยผ่านการชูนโยบายนะคะในเรื่องของไทยไม่เทาไทยเท่ากันไทยทันโลก
อืม
มันเป็นยังไง
ไม่ใช่เรื่องการแต่งหน้าแน่นอนไทยไม่เทา
<laughs> ไม่ใช่การแต่งหน้าที่ไม่เทา
ไม่เทาอืม
ใช่
อืม
โดยเขามีการเสนอในการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างค่ะ โดยวางรัฐเป็นนกลไกหลักในการดูแลคุณภาพชีวิตประชาชน
อืม
ผลักดันรัฐสวัสดิการทั่วหน้าตั้งแต่เกิดจนแก่
อืม
รัฐที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนา ความขัดแย้งทางการเมืองที่ยังขาดฉันทามติขณะที่โครงสร้างบิดเบี้ยวบิดเบี้ยวของรัฐธรรมนูญปี
อืม อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยยังคงอยู่
อืมเหมือนเขาพยายามจะเล็งไปในเรื่องของภาครัฐเนาะไทยไม่เทาของเขาเนี่ย
อืม อืม ใช่เขาเขามุ่งเน้นในเรื่องของนโยบายรัฐอย่างเข้มข้นเลยเพราะว่าเขาจะชูในเรื่องของการที่แบบไม่มีไม่มีไม่เม้นไม่เทาอ่ะเออ
อืม จริงๆเป็นเสน่ห์ของพรรคประชาชนตั้งแต่แรก เพราะว่าเขาเป็นฝ่ายค้านมาอย่างยาวนาน
อืม
<laughs> เขาก็เลยเหมือนประมาณว่าเขาก็เลยเหมือนแบบดูแลในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันมามาค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยก็เลยเป็นการบ้านที่เขารอบเนี้ย
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
การบ้านที่เขาได้สะสมมาเนี่ยได้ออกมาเป็นนโยบายที่เขาจะเป็นไทยไม่เทา
ใช่ อืม ใช่ตัวอย่างนโยบายนะคะก็คือในเรื่องของการปฏิรูปการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ
อืม อืม
อุดรอยรั่วปิดช่องโหว่ทุจริต
อืม
ลดวิธีเจาะจงบังคับเปิดข้อมูลหลังเซ็นสัญญา
อืมก็คือเหมือนประมาณว่าทุกอย่างเนี่ยจะต้อง public อะ
อืม ต้อง เออต้องแบบโปร่งใส
เออต้อง public
ตรวจสอบได้
ใครเซ็นประมูลไปเท่าไหร่ยังไงคือต้องตรวจสอบได้
เออ อือฮึ อือฮึ
เนอะ
แล้วก็มีเรื่องของการยกเลิกบังคับการเกณฑ์ทหารสู่ทหารอาชีพแก้ปัญหาหนี้สินทหารชั้นผู้น้อยซึ่งมันก็เป็นประเด็นจากครั้ง
อืม หยิบมาด้วยเหรอฮะ อ๋อ อืม จากครั้ง ครั้งก่อนครั้งก่อน
แล้วก็เอามาโจมตีในเรื่องของการหาเสียงกันอยู่เนี่ยในช่วงนี้ว่าเอ้ยยกเลิกการเกณฑ์ทหารแล้วสถานการณ์ที่มันไม่มีความสงบทางชายแดนบ้านเราอ่ะ
ช่วงนี้ใช่ อืมอืม
มันจะทำยังไงถ้าไม่มีทหาร่แล้วอะไรเงี้ยอืม
ใช ก็คือก็คือจากครั้งที่แล้วเนอะว่าการยกเลิกการเกณฑ์ทหารเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันยังไม่มีปัญหาเรื่องความขัดแย้งแต่รอบเนี้ยฐานเสียงมันเปลี่ยนมันมีเรื่องความขัดแย้งระหว่างชายแดนขึ้นมาเนี่ยก็กลายเป็นว่าบางคนก็อ้าวเห็นไหมล่ะถ้าเรายกเลิกการเกณฑ์ทหารไปตอนนั้นเนี่ย
อืม ใช่ อืม อืม แล้วเราเราจะทำยังไง
ตอนนี้เราก็คงจะยากลำบากอ่ะมันก็มันก็เลยมีประเด็นนี้ขึ้นมาที่ทางเขาเองก็ต้องไปตีโจทย์แล้วก็พยายามที่จะเอ่อ discuss กันเนอะว่าฉันไม่ได้จะพูดถึงว่ายกเลิกไปเลยแต่ว่าให้เป็นการสมัครใจ
แย่อ่า อ่า อืม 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 ใช่ เออ ใช่
ถ้ามันมีสวัสดิการที่ดี ถ้ามันทำไว้ดีเชื่อว่าก็คงจะมีหลายๆคนอยากจะไปเป็นทหารจริงๆ
อืม
อย่างที่เขามองไว้อย่างนั้น
ใช่เป็นทหารอาชีพ
ถูกต้องให้เป็นทหารอาชีพไปเลย
อืม
แล้วก็มีอีกอีกนโยบายหนึ่งที่น้องชอบมากๆ น้องมีความสนใจเหมือนกันก็คือในเรื่องของนโยบายหวยใบเสร็จ ซึ่งเขาเองเนี่ยก็บอกว่าต่อ
อืม อืม
ห้าร้อย บาทต่อหนึ่งใบเสร็จเนี่ยก็จะสามารถแลกสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ฟรีหนึ่งใบ
ค่ะ เนอะ
ก็ถือว่าตัวหวยใบเสร็จเนี่ยก็ไปดันผู้ประกอบการในเรื่องของเอส
อืม
เอ็ม อี ให้เกิดมีความน่าสนใจ
อืม
ให้คนเนี่ยเข้าไปซื้อไปใช้จ่ายกับ เอส เอ็ม อี มากขึ้นไปไปช่วยตัวเล็กตัวน้อย
อืม อืม
รายย่อยมากขึ้นนั่นเอง
อืม
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่มีความน่าสนใจของนโยบายพรรคของสีส้ม
อ่ะฮะโอเค
อ่าอันนี้ที่น้องที่น้องไม่ว่ามีความน่าสนใจนะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ไปกันต่อพรรคที่สองของพรรคสีน้ำเงินคือพรรคภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยอือหือ
อืมพรรคภูมิใจไทยรอบนี้มาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ เขาก็ชูสโลแกนนี้เลยค่ะพูดแล้วทำ plus
plus ที่จริงชอบมากนะเขาเขาเป็นคนที่ทำ
<laughs> ค่ะ
marketing ได้ดีมาก
อุ้ยหลายนโยบายต้อง plus นะ
ถูก ต้อง plus ทุกคนต้อง plus น้อง A plus น้องเติ้ล plus เออจริงๆมันทุกคนถ้ามันมี
น้องเติ้ล plus
plus ปุ๊บมันนึกถึงมันนึกถึงความเป็นภูมิใจไทยขึ้นมา
อือหือ เออใช่
จริงๆก็ชอบหลายๆอันเนาะจริงๆครั้งที่แล้วเนี่ยคนละครึ่งเนี่ยก็ถือว่าดีนะ
ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆอนุทินคุณอนุทินลงพื้นที่แม่ค้าในตลาดต่างๆบอกว่าอยากถ้าได้เป็นอยากให้ทำ
อืม หรอ คนละครึ่งพัดต่ออืม
คนละครึ่งเออใช่คนละครึ่งพลัสต่อเพราะว่ามันดีมากๆคนละครึ่งพลัสก็คือรัฐช่วยครึ่งหนึ่งเราครึ่งหนึ่ง
เอาล่ะ อืม ครึ่งหนึ่งอืมก็ถือว่ารอบที่แล้วเนี่ยก็ก็กระแสตอบรับคนละครึ่งพัดดีรอบนี้ก็เหมือนเขาก็หยิบขึ้นมาเป็นนโยบายอีกรอบไหม
อืม ใช่ ใช่ ใช่หยิบขึ้นมาเป็นอีกรอบหนึ่งก็คือเฟสสองเฟสสามอะไรเงี้ยถ้าเลือกเขาได้ได้เป็นเขาทำต่อเลย
อืม อืม อ
เอืออือหือ
มแล้วแถมยังได้คุณสุภจีที่เรียกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเขาก็
อือหือ
ทำคะแนนได้ดี
อืม
ทำเออเขาเรียกว่าทำกันบ้านมาได้ดีมาก
รอบนี้พรรคภูมิใจไทยมีมีแคนดิเดตนายกที่มีหัวเรือ
ๆอ่าอ่าอ่า
ที่ที่ที่ทรงอิทธิพล
อิทธิพลค่อนข้างเยอะ
มากๆอย่างอย่างคุณเอกนิติอย่างเงี้ยก็ดีคุณสุปจีก็ดี
อืม สุภจีก็ดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ก็ต้องไปดูกัน
<laughs> อันนี้ไม่ได้อวยนะคะหมายถึงว่าตามเนื้อผ้าเออ
ไม่ได้อวยไม่ได้อวย ตามสื่อตามภาพภาพรวมของสื่อเนี่ยก็คือคุณสุภจีรวมถึงคุณเอกนิติเนี่ยค่อนข้างที่จะดูค่อนทางไปทิศทางบวกเนาะเอออะไรเงี้ยก็เชื่อว่าก็น่าจะได้ตรงนี้ไปด้วยในหลายๆอัน
ใช่ อือหือ อือหือ อือหือนอก
รวมถึงนโยบายด้วย
เออแล้วนอกจากคนละครึ่งพลัสเนี่ยนโยบายอะไรที่น่าสนใจอ่ะเออ
ที่ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็เรื่อง เอส เอ็ม อี น้องชอบเพราะรู้สึกว่ารายย่อยค่อนข้างแย่
อ่า อืม
ก็เลยก็เลยชอบภูมิใจไทยเนี่ยมามาพูดถึงเรื่อง เอส เอ็ม อี Made in Thailand เอส เอ็ม อี Plus ซึ่งเขาเองเนี่ยก็พยายามที่จะไปดึงเรื่องของโรงงานกระบวนการผลิตเนี่ยมาตั้งโรงงานในในประเทศไทยมากขึ้นด้วยนะ
อือหือ ค่ะ
รวมถึงก็มีพยายามที่จะไปดัน
อ๋อ
เอส เอ็ม อี ให้ให้มีพื้นที่การแหล่งขายใหม่ๆมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบออฟไลน์ออนไลน์อะไรเงี้ยเขาก็ยังพยายามที่จะดันเพื่อหาช่องทางให้
อืม
เอส เอ็ม อี นั้นไปรอดไปต่อได้
อื
ก็เลยเป็น Made in Thailand เอส
ม
เอ็ม อี Plus
อืมค่ะ
อืมซึ่งก็มีความน่าสนใจ ก็ต้องไปดูว่าเขาจะไปทำยังไง ดัน เอส เอ็ม อี ได้ยังไง ตัวเล็กตัวน้อยจะจะอยู่ไปได้ยังไงอะไรในอนาคตอืม
อืม อืม แต่พี่แต่พี่นอกจากสองสองนโยบายเนี้ยพี่ขอพูดเพิ่มเติมหน่อยนะเพราะพี่พี่ชอบอันนี้มากเลยการศึกษาเท่าเทียม
อืมอืม อันไหนฮะ
plus
โอ้
ใช่ก็คือทำให้การเรียนฟรีมีต้องมีจริงเรียนฟรีมีงานทำและเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา
อ
เอือเขาเขามีเขามีนโยบายนี้แล้วก็นโยบายของคุณสุปจีอะนะก็คือบัตบา
มเออดีนะดีนะดีนะ
barter trade หรือการค้าต่างตอบแทนเช่น
อ่ะ
เราอ่าสั่งซื้อฝูงบินใช่ไหมจ่ายด้วยข้าว
อืม อ๋อใครไข้ขาขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมปะคือ
เออ อันเนี้ยมันจะไปช่วยสินค้าเกษตรไม่ให้ตกค้าง
อ๋อ
เออ ก็ช่วยเกษตรกรอะรายย่อยแบบ
อ๋อก็คือเหมือนเหมือนแลกเปลี่ยนกันอืม
เออใช่ เหมือนแบบว่าเธอมีอะไรอ่ะ
อืม
บ้านเธอมีอะไรเธอขาดข้าวปะ
อ๋อ เออก็เอามาแลกกับฉัน
เอาฉันเอาข้าว ฉัน ขายข้าวให้เธอเอออะไรประมาณนั้น
ก็คิดมูลค่าไปคิดมูลค่าไปเอางั้นเอาสิ่งนี้ไปแลกเพื่อช่วยเกษตรกร
เออ ใช่อย่างบ้านฉันขาดฝูงบินอ่ะ
อะไรนั้นไป อืม
แต่บ้านฉันมีข้าวล้นนะ
อ่า
เธอเอาข้าวไหม
<laughs> อันนี้เป็นเรื่องการดิวในอนาคตเออ
อะไรประมาณนั้นฉันว่าเออก็ดีนะ
เออก็ดูดูดีฟังดูดี
เออ มันเป็นแบบพาณิชย์อ่ะ
เออก็ต้องเป็นพาณิชย์ดี
เออใช่
พี่เอมีอะไรมาแลกอะไรอย่างงี้ <laughs> จะมีอะไรมาแลกอืม
เอ อ ใช่แล้วก็อย่างนโยบายคุณเอกนิติอะเนาะเขาก็ชูเรื่องค่าไฟครัวเรือน
อืมอืม อ่า
ไม่เกินสามบาทต่อหน่วย
อ่าเหมือนเขาแย่งชิงกับสีสีแดงปะสีแดงสามจุดสี่ศูนย์อะไรอย่างเงี้ยเห็นแบบแบบ
อ่าช่วยลด เอาเหรออันนี้สามบาทต่อหน่วย <laughs> อ๋อโอเค
เออเขาแย่งชิงกันอยู่อ่า
<laughs> อันนี้ก็ไปช่วยให้ภาคประชาชนช่วยลดค่าครองชีพต่อเนื่องจากคนละครึ่งพัดด้วยอืมอันนี้ก็เป็นของพรรคภูมิใจไทยค่ะ
ครับ อืม อืม
ต่อมาพรรคใหญ่
พรรคใหญ่บ้านใหญ่อืมอีกพรรคหนึ่งสีแดงพรรคเพื่อไทยนั่นเองนะฮะอืมก็รอบนี้ก็ก็ก็ส่งมา
พรรคใหญ่อีก สีแดง ค่ะอืม อืม ใช
อีกท่านหนึ่งเนอะที่มีความน่าสนใจแล้วก็ชูนโยบายค่อนข้างว่าโอ้โห
่ อืม
เด็ดมาก
อืม หลากหลายอ่ะ
หลากหลายกระจัดกระจัดกระจายพอค่อนข้างพอสมควรเนอะ
อืม แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเป็นนโยบายที่ยังคงอยู่ในประชานิยมอะนะ
อ่าใช่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นลดค่าเดินทางแล้วก็มีการล้างหนี้พักหนี้ให้กับประชาชนด้วย
อือฮะ ค่ะ อือหือ
ซึ่งอันนี้ก็มีความน่าสนใจนะ
อือหือ
อืมไม่ว่าจะเป็นเอ่อหนี้เสียที่ต่ำกว่า สองแสน บาทจ่ายเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
อือหือ
ปิดหนี้จบเลย
เอาเหรอ
ใช่ <laughs> จบเลยจบเลยรวมถึงล้างหนี้วัยเกษียณคนอายุ
<laughs> จบเลย
หกสิบ
เออ
ปีเนี่ยล้างหนี้ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาท
อืม
ในสถาบันการเงินของรัฐ
อือหือ
เออก็คือล้างหนี้เลยจบไปเลยไม่ต้องมีหนี้แล้ว
อือหือ แต่แต่เพื่อไทยเนี่ยเขาก็มีเรื่องที่เราเคยพูด พูดกันมาต่อเนื่องอะนะที่ยังไม่เกิดขึ้นเรื่องหวยเกษียณ
ค่ะ อ๋อ
<laughs> ที่เรารอรอกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ รอบนี้เขาก็เอาหวยเกษียณหยิบขึ้นมานะ
จริงๆก็อย่างที่เราบอกนะหวยเกษียณมันมันค่อนข้างมีหลายๆอันเนาะก็จะมีอะขอฉลับเป็นสีม่วงหน่อย
อืม
<laughs> สีม่วงของคุณสุดารัตน์ป่ะ
อ่า
ของคุณสุดารัตน์ก็มีหวย หวยอะไรนะอีกอันหนึ่งอะ
หวยอะไร
ไม่ใช่หวยเกษียณหวยบำเหน็จเออบำเหน็จ
เออหวยบำเหน็จบำนาญอะไรสักอย่างเออ
ใช่อะไรอย่างนั้นแหละอืมก็มีคล้ายๆกันเออมันก็มีหวยหวยหวยมีจะเออหวยเกษียณหวยบำเหน็จอะไรอย่างเงี้ย
หวยใบเสร็จหวยเกษียณหวยบำนาญ <laughs> โอเค
จริงๆก็คือคล้ายๆกันแต่เชื่อว่าจริงๆตัวหวยเกษียณเนี่ยไม่ว่าอย่างที่บอกเราคุยกันครั้งที่แล้วแล้วว่าใครใครจะทำอ่ะ
อ่าฮะ อือหือ อืม ค่ะ
เขาขอให้มันได้คลอดออกไปเถอะเพราะประชาชนมันได้ถูกปะอืม
เออใช่แล้วก็มีนโยบายที่ยังไม่คลอดนะเนาะออกมาก็คืออีกอันนึงรถไฟฟ้ายี่สิบบาท
อ่าก็อยากเห็นอยากเห็น
<laughs> ก็อยากเห็นเหมือนกันเออ
มีหลายๆมีหลายๆพรรคสีส้มก็พูดเหมือนกันให้กรอบว่าแปดถึงสี่สิบห้าบาทในเรื่องของนโยบายค่าเดินทางการเดินทางในประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็น่าสนใจอ่ะ
อืม เออ อืมอืมอืม ค่ะ น่าสนใจโอเค
ทั้งหมดนี้ก็เป็นนโยบายที่เรียกได้ว่าต้องไปดูกันว่าจะไปซื้อใจประชาชนได้มากน้อยแค่ไหนทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในฝั่งของโพลกันบ้างดีกว่าโพลเนี่ยก็มีหลากหลายเลยเราเห็นแล้วแหละว่าสื่อต่างๆก็พยายามทำโพลแล้วก็มีสวนดุสิตโพล
อืม
อีสานโพลเปอร์เซ็นต์ในการที่เขาจะได้เนี่ยสามพรรคใหญ่เนี่ยสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีส้มห่างกันแบบเชือดเฉือนมากๆสูสี
อืมถือว่าสูสูสีกันเลยใช่ไหม
ก็ต้องไปวัดใจคุณผู้ชมกันดูว่าคุณผู้ชมจะไปเลือกอะไรกันที่หน้าคูหา
อืม ใช่
โนว่าจะเอายังไงกันต่อว่าพรรคไหนจะได้ไม่ได้ยังไงก็ต้องไปลุ้นกันในอนาคตในหลังวันที่แปดกุมภา
ค่ะ
ก็เชิญชวนไปไปเลือกตั้งกันด้วยไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเรา
ไปเลือกตั้งกันด้วยรอบนี้อืม
อืมเดี๋ยวเราไปดูมุมมองของนักวิเคราะห์กันบ้างว่าเนี่ยคือการเลือกตั้งปีหกเก้าเขาจะมองว่าตัวไหนเนี่ยหุ้นตัวไหนที่จะมาและน่าชูดกันบ้างกับช่วงรายการใหม่ของเรานะครับนั่นก็คือช่วง Yes or No โชว์มุมมอง ก็เป็นช่วงรายการใหม่ของเราซึ่งเราเองเนี่ยจะหยิบนักวิเคราะห์บทวิเคราะห์เนี่ยเอามาพูดถึงว่าเขามีมุมมองในเรื่องของ
ค่ะ อืม
ประเด็นนี้เป็นมุมมองบวก say yes หรือว่า say no อ่ะมาดูโบล็อกแรกกันเลยดีกว่ากับบล.
หรือว่า Say No Innovest X ค่ะ
เขามองบวกหรือว่าเขา say yes หรือว่า say no คะพี่เอ
อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงว่ามองบวกมองลบเดี๋ยวพูดก่อนขอพูดก่อนก็คือเขาเนี่ยมองว่าเซตเนี่ยจะตอบรับเชิงบวกนั่นก็คือ
อืม
Say yes
say yes อ่าเขามองบวกแน่นอน
นะคะโอเค อืมเชิงบวกนะคะแล้วก็จะเกิด election rally เนี่ยโดยตามสถิตินะคะอดีตเนี่ยเซตเนี่ยมักจะปรับตัวขึ้นได้ดีตั้งแต่สองสัปดาห์ก่อนการเลือกตั้งไปจนถึงหนึ่งเดือนหลังเลือกตั้งเลย
อืม อืม อืม
อ่า Novest X เนี่ยค่ะเขาก็มียกเอามาอยู่สองกลุ่มด้วยกันนะคะ
อืม อืม
หนึ่งเนี่ยหุ้นเก็งกำไรจากเม็ดเงินที่จะสะพัดเข้าสู่ระบบในช่วงหาเสียงก่อนวันเลือกตั้งนั่นก็คือกลุ่มพาณิชย์
อืม อืม
ก็คือ ซี พี โอ บี เจ ซี ซี พี เอ็น
อืม
กลุ่มอาหารนะคะและก็เครื่องดื่ม จี เอฟ พี ที โอ เอส พี นะคะแล้วก็กลุ่มสินเชื่อ เอ็ม ที ที เอ็ม ที ซี สวัสด์ติดล้อนะคะ
อืม
ส่วนกลุ่มที่สองเนี่ย
อืม
เป็นหุ้นเก็งกำไรจากการคาดหวังการขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจหลังทราบผลการเลือกตั้งค่ะและมีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่
อืม อืม
ก็คือเป็นหุ้นเก็งกำไรก่อนและหลังเนาะ
อืม
โดยโดยโดยหลังจากการเลือกตั้งเนี่ยเขาเน้นหุ้นกลุ่ม Big Cap
อืม
อืมที่ที่ซึ่งเขาคาดว่าจะเป็นเป้าหมายของนักลงทุนต่างชาติที่จะกลับมาเพิ่มน้ำหนักตามความชัดเจนทางการเมืองก็คือได้แก่กลุ่มธนาคารค่ะ
อืม อืม
บี บี แอล เค ที บี เค-Bank กลุ่มสื่อสาร Advance ทู กลุ่มพลังงาน พี ที ที กรับ จี พี เอส ซี กลุ่มรับเหมาและวัสดุก่อสร้าง Stecon ซี
อืม
เค เอส ซี ซี ค่ะ
อืมอ่า
อืม
ก็ทั้งหมดนี้ก็คือของบล
Innovest X นะคะ
อ่าก็มองบวก say yes ไป
Say yes ไปแล้ว
ทีนี้ของน้องก็หยิบมาเหมือนกัน
ค่ะ อือหือ
น้องหยิบมาจากทางบลเอเชียพลัสซึ่งทางบลเอเชียพลัสเนี่ยเขาก็
ค่ะ
มองแบบ say yes เหมือนกันอ่าเขาก็มองบวกในเรื่องของการเลือกตั้งรอบนี้เหมือนกัน
อ่าอืม ค่ะ
ซึ่งเขาก็ได้อ้างอิงเนาะว่าตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาเนี่ยมีผลสำรวจจากทางนิดาโพลว่าพบว่าภูมิใจไทยเนี่ยมีโอกาสที่ชนะการเลือกตั้ง
เฮ้ยเขาพูดอย่างนี้เลยใช่ปะ
พูดอย่างนี้เลย และหากว่ามีการจับมือกันระหว่างพรรคเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเห็นเสียงปริ่มน้ำได้
อืม
ซึ่งทำให้นักลงทุนเนี่ยอาจจะคาดหวังว่าเห็นเดินหน้านโยบายเนี่ยต่างๆเนี่ยไม่ติดขัดเหมือนช่วงเวลาที่ผ่านมา
ค่ะ
และจากสถิติในช่วงของ เซ็ต Index ก่อนการเลือกตั้งและหลังการเลือกตั้ง หก ครั้งเนี่ยมีโอกาสสูงถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่คาดว่าตลาดหุ้นไทยจะดีดตัวราวสองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์
เออ อืม
ก่อนแล้วก็ก่อนเลือกตั้งก่อนเลือกตั้ง สอง สัปดาห์ และ หนึ่งจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังเลือกตั้งอีก หนึ่ง สัปดาห์ ก็คือคาดว่าเซ็ตเนี่ยมันจะบวกขึ้นไปได้อืมมันจะบวกขึ้นไปได้
อืม ค่ะ
อีกความคาดหวังหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของพรรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพรรคของประชาชนพรรคของภูมิใจไทยพรรคเพื่อไทยเพื่อจะไปดัน
อืม ค่ะ
จี ดี พี ให้มีการเติบโตมากยิ่งขึ้น
อือฮึ
ซึ่งเขาก็มองว่าตัว จี ดี พี เนี่ยน่าจะเริ่มฟื้นได้ตั้งแต่ช่วงของไตรมาสสอง
อืม
เป็นต้นไป
ก็คือหลังจัดตั้งรัฐบาลแล้วเสร็จ
ถูกต้องหลังที่เออนั่นแหละหลังจากที่มีการจัดตั้งคอรมงคอรมออะไรกันให้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ยจับมือกันเรียบร้อยเนี่ยคาดว่ามันจะเริ่มเห็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอะตั้งแต่ไตรมาสสองและดัน
อืม อ่า อืม อืม
จี ดี พี โตได้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเขาก็ได้คัสมาเป็นกลุ่มๆเลยนะซึ่งก็มีความน่าสนใจอย่างเช่นพรรคของสีส้มเนี่ยนโยบายสนับสนุน
อือฮึ
เอส เอ็ม อี อย่างที่เราพูดไปตอนต้นแล้วเนี่ย ก็จะดีต่อหุ้นกลุ่มของ ซี พี Extra
เออ
บี เจ ซี
ค่ะ
เอส วี ไอ เค ซี อี ฮาน่า เอ เอส พี เค จี ไอ Delta และก็ บี อี เอ็ม รวมถึง บี ที เอส
อืม
ด้วยที่จะได้รับอานิสงส์จากพรรคของพรรคประชาชน
อืม เอาเหรอ
จากนโยบายที่ข้างต้นเอาไว้นะนะ
อ่าอ่าค่ะ
รวมถึงพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยก็มีหลายหุ้นหลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็นหุ้นของกลุ่มพลังงานและการก่อสร้างหุ้น เอ ไอ นะอย่างเช่นตัวหุ้นเอ่อเศรษฐกิจสีเขียว
ค่ะ
แล้วก็สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำอ่ะถ้าให้ไล่นี่เยอะมากเลยพอพอสมควรเลยอ่ะให้
อือฮึ ค่ะ
top pick มาก็คือตัวของ ซี พี โอ ซี พี Extra บี เจ ซี คาราบาว
ค่ะ
ซี พี Centel แล้วก็ อี อาร์ ดับเบิลยู อันนี้เป็น top pick ที่เขา
อืมอืมอ๋อค่ะ
list มาให้ รวมถึงพรรคของสีแดงนโยบายการแก้หนี้เนี่ยเงินดิจิทัลนี่มาแรงมากๆเขาก็เลยคาดว่าจะไปเป็นหุ้นเด่นอย่างตัวของ เค ที บี สวัสด์ ซี พี โอ ซี พี Extra บี เจ ซี บี ที เอส บี เอ็ม เอส ซี เอ พี สุภาลัย เอส ซี ซี True เอส วัน และ บี อี แปด อืม
บี เอ อ่า
เอ่อ บี อี แปด อืมก็ซึ่งเอาจริงเนี่ยที่ตัวที่มันมาเนี่ย
อ่าฮะ หุย เยอะมากเลยอ่ะ
ใช้ขอให้มาเยอะมาก ซึ่งเอาจริงถ้าให้ดูดูแล้วเนี่ยก็มีหลายหุ้นหลายตัวถ้าคุณผู้ชมฟังตั้งใจฟังดีๆนะมันจะมีหุ้นหลายๆตัวที่มันถูกซ้ำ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 กันอยู่ในทุกๆพรรคเลยที่จะได้รับอานิสงส์
อืม อืม ใช่ใช่ใช่ อืม
ซึ่งจริงๆก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ เข้าลงทุนได้น่าสนใจถ้าหากเขาได้จัดตั้งรัฐบาลจริงๆยังไงเขาก็ได้อยู่แล้วในรับอานิสงส์ไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็ตามแต่
อืม อืม ใช่ ใช่ อืม
ในเรื่องของนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ
ใช่
อ่าา
สามารถเลือกเลือกชูดได้เลยแล้วนะคะตอนนี้
อ่าก็มีช้อยให้แล้วก็ไปเลือกชุดเอาคุณผู้ชม
<laughs> เออ
รวมถึงการลงทุนก็แหละก็ไปนะก็ลองไปชุดดูพรรคที่จะไปจะไปเลือกค่ะเข้าคูหาก็ไปชุดกันดูว่าจะเอาพรรคไหนนะ
อืม ค่ะ
เราก็หวังว่าคุณผู้ชมจะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งในวันที่
แปดกุมภาพันธ์นี้
แปดกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับสำหรับครั้งหน้าเราสองคนจะเอาอะไรประเด็นอะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกสักรอบหนึ่งจะ
อืม อืม
ต้องเฝ้าติดตามดูฮะสำหรับวันนี้น้องเติ้ลและ
พี่เอค่ะ
ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ